ยำมะม่วงหาวมะนาวโห่แซ่บๆจ้าพี่น้องจ้ายำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ้าแม่นอีหยังอีกละจ้ามื้อนี้ <laughs> มาพูดจูกูอยู่แถวพี่น้องจ้าเบิ่งแน่วันนี้แม่น้องวุ้นได้นี่ยำมะม่วงหาวมะนาวโห่เคยกินบ่พี่น้องจ้ายำมะม่วงหาวมะนาวโห่พอน้องวุ้นไปเฮ็ดงานได้มาฝากแกพี่น้องจ้าเจ้าของบ่อนเจ้าของบ้านบอกว่าเก็บไปไปทานได้นะเคยกินไหมว่าสั่นเพิ่นก็เลยเก็บมาให้แม่น้องวุ้นถุงยางบักไงเฮ็ดหมดเลยค่ะพี่น้องจ้าก็สิกินบ่หมดก็สิใส่กระปุกไว้ให้สร้างกินกับน้ำเก๊กฮวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ได้ยำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาสู่พี่น้องกินซื่อๆนำกันแก้ง่วงค่ะพี่น้องจ้ากินกับน้องปอคือเก่าจ้ามื้อนี้ได้เมนูกินส้มกินส้มค่ะพี่น้องจ้าลงมือกินกันเลยค่ะยำมะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นจังไดพี่น้อง ยำน้ำปลาแดกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆนัวๆ อืมบาดนี่พี่น้อง ซืนหมอกกอก สมคักสมแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ใส่ปลาแดกใส่บักพริกหลายๆเห็นมันตัดสมยังบ่ยังบ่เศร้าสมอยู่ อืม สมกรอบ แซ่บลงท้ายพี่น้องจ้า ต้องตักเอาน้ำปลาแดกหลายๆแซ่บอยู่ดิล่ะ ไอ้น้องปอย่านมันขมบ่ขมเด้อค่ะเด้อ แม่น้องวุ้นผ่าแล้วก็ล้างแช่น้ำเกลือก่อนเด้อค่ะเด้อก่อนสิมายำเนาะนี่ อืม โอ้ยสมัครพี่น้อง <coughs> ตายตายตาย น้ำตาแตกเลยพี่น้องดอกนี่ สมัครไอ้น้ำปลาแดกสดน้ำปลาแดกเนาะ ค่ะพี่น้อง จากสามเปียงไปเลยซ้อนนี่ มาค่ะยำมะม่วงหาวมะนาวโหฮิโหฮิว อืม เทิงเคสแขวพี่น้องมาเลย ซืนกับหมองเลยพี่น้อง หมอกกอกเลยเป็นได สดน้ำปลาแดกใส่พี่น้อง กรอบดี สมที่หนึ่ง แซ่บอยู่เด้อพี่น้องอย่าว่าบ่แซ่บเด้อ อร่อย ในมันบ่ขมนี่แหละผู้ใดว่ามันขมลูกเอ้ยกินนวลหน่อยๆมัน <laughs> สะใจดีพี่น้องจ๊ะซืนหมอกกอก อืม สดน้ำปลาแดกได้ใส่หลายๆพี่น้อง กินเมดนี่นี่ ฝากท้องโลดพี่น้อง กินเมดบ่ได้เด้อค่ะ ห้องน้ำ ได้นอนในห้องน้ำเลยคันกินเมดนี่ กินพอหายง่วงจ้ะพี่น้องจ้ะ สวมคักสวมแน่ตัวหน้าหมากอันนี้นะ ต้องสดใส่น้ำปลาแดกพี่น้องจังสิแซ่บคัก โอ้ย ขนคิงลุกเลยพี่น้องเอ้ย กรอบดีสมดี ชื่นหมอกปอก เออ สมจนขนหัวลุก แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อแม่นวุ้นก็สิพอแล้วล่ะค่ะบัดนี้อีกแค่คำสองคำก็พอกินหลายบ่ได้ดิพี่น้องมันสิได้นอนในห้องน้ำ มาค่ะ พอแล้วพี่น้องพอแล้ว โอ้ยขนที่ลูก สมคักสมแน่เนาะพี่น้องเนาะที่เหลือแม่นวุ้นก็สิใส่ไอ้กล่องใส่ไอ้กล่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ให้ ไอ้พ่อน้องวุ้นกับสร้างผู้เพิ่นมาตาเฮ็ดงานได้กินกับไอ้น้ำเจ๊กฮวยเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องจ๋าได้ยำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะอย่าลืมนะคะเด้อเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อพบพ้อกันใหม่ไลนาคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย